ช่วงเทศกาลแห่งความสุข ผมเชื่อว่าหลายคนกำลังมองหาของขวัญอันล้ำค่า ที่จะมอบให้กับคนพิเศษ แต่สำหรับใครที่ยังหาของขวัญยังไม่ได้ OOCC กศน.อำเภอยะรัง มีสินค้ามาแนะนำถึง 12 ชิ้นด้วยกัน ชิ้นที่ 1 จากตำบลสะดาวา ถาดใส่ผลไม้ที่คว่ำจาน ชิ้นที่ 2 ตำบลประจัน ขิงผง ชิ้นที่ 3 ตำบลสะนอ ชาตะไคร้ใบเตย ชิ้นที่ 4 ตำบลยะรัง ผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติก ชิ้นที่ 5 ตำบลระแวง น้ำลูกหยี ชิ้นที่ 6 ตำบลปิตูมุดี ไข่เค็ม ชิ้นที่ 7 ตำบลคลองใหม่ กระเป๋าปัก ชิ้นที่ 8 ตำบลกระโด กระเป๋าปัก ชิ้นที่ 9 ตำบลเมาะมาวี ของที่ระลึก เป็นว่าววงเดือน ชิ้นที่ 10 ตำบลกอลำ ผ้ามัดย้อม ชิ้นที่ 11 ตำบลเขาตูม รายาบาติก ชิ้นที่ 12 ตำบลวัด กาแฟโบราณ สินค้าที่นำเสนอ ผมเชื่อว่าต้องมีสินค้าที่คุณรอมาเลือกซื้ออยู่ สินค้าดีมีคุณภาพ OOCC กศน.อำเภอยะรัง